สวัสดีจ้า วันนี้ยายทิพย์เอาข้าวมาให้แมวจรอีกแล้ว ในสวนนี่แหละ ในสวนมะม่วงนี่แหละจ้ะ เอาข้าวมาให้สามสี สามสีไปไหนไม่รู้ให้เจ้านวล เจ้าลาย เจ้าดำ ทุกคนยายทิพย์มองไปทางโน้นยายทิพย์เห็นอะไรเนาะอยู่ตรงนั้นเหลืองๆเดี๋ยวยายทิพย์จะพาไปดูโอ้ มะม่วงสุกร่วง มะม่วงร่วงจ้ะทุกคน อือ ตูด ตูดเหมือนจะเป็นช้ำๆ ร่วงลงไปจากตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ละมั่งเนี่ย นี่จ้ะ เขาเหลืองแล้วเขาก็เลยร่วงลงไปจ้ะ มะม่วงสุก เมื่อวานนี้ยายทิพย์ไม่ได้มาดูจ้ะ ก็เลยไม่เห็นเขาเหลือง คงจะร่วงลงไปจากตรงนี้แหละ ดูเจ้าแมว มีคนเขาว่าแมวจรทำไมสวยจัง สวยนะสิคะ เพราะว่ายายทิพย์ให้เขากินอิ่มค่ะ เขาก็เลยสวย เขาก็เลยไม่ผอม ไม่เหมือนตอนใหม่ๆ ตอนใหม่ๆเขาผอมจ้ะ ตอนนี้เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ เพราะเขากินอิ่ม ได้มะม่วงสุกจ้ะ โคนตูดอาจจะเป็นช้ำๆหน่อยนึงกำลังกินข้าวกัน วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตก บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส โน่นดวงอาทิตย์ขึ้นท้องฟ้าแจ่มใสจ้า ท้องฟ้าแจ่มใสนะ แต่ไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือเปล่า มะละกอก็เป็นดอกแล้วจ้ะนี่ อันนี้ตัวเมียจ้ะ ถ้าเป็นดอกอย่างนี้เขาเรียกว่ามะละกอตัวเมีย แต่ไม่รู้ว่าจะติดลูกไหมต้นนี้เขาเกิดติดกันมันก็เลยต้นใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง แต่ต้นนี้จะอยู่ห่างก็เลยต้นโตหน่อย อ่า กินกัน กินกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่จะได้มะม่วงสุกลูกหนึ่งแล้วแม่จะไปแล้ว เดี๋ยวติ๊บจะไปทำงานแล้วจ้า ได้มา มาเอาอาหารให้แมวจรในสวนมะม่วง เจอมะม่วงสุกร่วงลูกหนึ่ง เป็นดอกก็มีจ้ะทุกคน เป็นดอกก็มี อันนี้แต่ก่อนมันเยอะอยู่ วันนั้นโรงงานนี้จ้ะ โรงงานเนี้ย คนงานเขาเดินผ่านตรงนี้เขาบอกว่า พี่ขอมะม่วงหน่อยเขาว่า ยายทิพย์ก็เลยเด็ดให้เขานี่จ้ะ เด็ดให้เขาพวงอยู่ตรงนี้ เขาคงจะอยากกินแหละเขาเดินมาทำงานจ้ะ เขาเดินมาทำงานเขาเดินผ่านตรงนี้เดิน เดินเข้าเดินออกจากตรงโน้นเป็นโรงงาน ยายทิพย์ก็เลยเด็ดให้เขาจ้ะ ดีกว่ามันร่วง ดีกว่ามันร่วงทิ้งเน่าทิ้ง ยายทิพย์ก็เลยเด็ดให้เขาก็ดีใจกันใหญ่เลย เขาคงจะอยากกินจ้ะ เขาก็เลยขอ ยายทิพย์ก็เลยเอาให้เขาก็คงมองผ่านทุกวันทุกวันนะจ๊ะ โอ้ยกินข้าวกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้วนะ เจ้านวล เจ้าลาย เจ้าดำ แต่สามสีอยู่นู่นเรียกมาก็ไม่มา สามสีน่ะไปได้นกมาจากไหนไม่รู้กำลังเล่นนกอยู่ ไม่มากับเขาเลย มะม่วงสุก ลูกใหญ่มากเลยจ้ะทุกคน สามฤดูจ้า ไปก่อนนะคะ ยายทิพย์จะไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า